สวัสดีครับวันนี้กับผม SunWaltz Shoutcaster นะครับกับ Dislyte อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับงานเฉลิมฉลองดอกไม้ไฟสำหรับอีเวนต์นี้นะครับเอ่ออีเวนต์เดิมปกติของ Dislyte เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ที่เป็นการรีอ่ะไม่ใช่ reset อ่าถูกละ reset rune อ่า reset option ของ rune ใช่ไหมของอีเวนต์เก่าๆนะครับแต่อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์แรกในเกมที่มีการแจก Resonance หรือว่าดาวม่วงฟรีนะครับฟรีโอ้โห ฟรีนะครับใช้คำว่าฟรีจริงๆนะครับไม่ได้มีเสียอะไรเลยสักบาทนะเพราะคุณแค่คุณเล่นคอนเทนต์นี้ให้มันครบๆนะครับผมเออคุณก็ได้รับของฟรีไปแล้วสบายๆเลยนะครับผมซึ่งก็หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยเราจะไปอัพตัวอะไรดีนะครับเดี๋ยวก็จะมีแจงๆเรื่องของวิธีคิดให้แล้วกันจะไม่ได้มาไกด์นะว่าเฮ้ยคุณควรจะไปอัพตัวนั้นตัวนี้เพราะว่า ไอ ดี แต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเดี๋ยวถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากในกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับ patch คืออย่างที่บอก patch เกมนี้มันสลับฟันปลากันมันจะสลับ patch ใหญ่สลับ patch เล็ก patch ใหญ่ patch เล็กนะครับซึ่ง patch ของแอชลีย์เป็น patch เล็กนะครับ patch ใหญ่เนี่ยก็จะหลังจากอัปเดตนี้นะครับผมพออัปเดตเล็กก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็นคล้ายๆเดิมอ่ะใครที่เล่นมาตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมเล่นตั้งแต่ตอนช่วงเอ่ออาร์เมดใช่ไหมอาร์เมดแล้วก็ ตัวของโอฟิเลียอ่ะก็จะจำอีเวนต์พวกนี้ได้คือมันไม่มีอะไรมากครับคือเราใช้ stamina เราไปลงด่านเนี่ยเราจะได้แต้มเนี่ยแต้มแต้มเนี้ยแต้มที่ชื่อว่าแต้มบันดาลใจนะครับโดยกติกาตามนี้เลย login ได้สองนะครับแต่ว่าถ้าใช้ stamina นะครับทุกหกสิบจะได้แต้มแรงบันดาลใจหนึ่งแต้มนะครับดังนั้นถ้าใครรีบๆก็ไปเผา stamina แล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้วนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับสวัสดีคุณชนนท์ด้วยนะครับนะก็เนี่ยมาลุยกันเลยนะครับเนื้อเรื่องผมจะข้ามๆไปหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนื้อเรื่องเนี่ยทุกคนสามารถไปตามดูที่หลังได้นะผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะข้ามๆไปก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกตรงนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนทุกอีเวนต์นี้ทุกอีเวนต์นี้เวลามาเริ่มต้นเลยนี่ผมจะไม่ได้ทำที่จริงผมเสียผลประโยชน์ไปแล้วนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับคือง่ายๆเวลากิจกรรมพวกนี้มาฮะนะครับทุกคนให้ไปที่ตรงรูปหนังสือนี้ก่อนนะครับกดอัพตรงนี้ก่อนเลยอัพตรงนี้ก่อนเลยนะครับให้มันเป็นค่าสูงสุดเลยครับทุกคนถามว่าทำไมถึงต้องอัพก่อนตรงนี้นะครับเพราะว่าคุณสามารถจะได้รับตัวของ Nexus Crystal กับทองฟรีตามเวลาที่ผ่านไปคือคุณ เอ เอฟ เค มันก็ฟาร์มให้มันก็นับให้อะนะคือมาอัปเกรดตรงนี้ให้สามเต็มสามก่อนเลยอย่างแรกนะครับที่คุณควรจะทำในวันแรกที่เวลา patch กิจกรรมเข้าให้ไวที่สุดนะครับอ่าประมาณนั้นที่เหลือนอกนั้นเนี่ยจะตามตามโจทย์ตามอะไรต่างๆซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องคือด่านพวกนี้มันเป็นด่านเนื้อเรื่องไถแล้วก็เป็นอ่าตามเนื้อเรื่องของตัวละครใน patch นั้นนะครับผมซึ่งใน patch ใน patch เนี้ยเป็นตัวแอชลีย์นะครับนะแล้วก็กดรับของรางวัลทั่วไปอ่าตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนะครับผมอ่ะก็เดินเก็บเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไปนะครับที่มันไวเพราะผมข้ามนะเออที่มันไวเพราะผมข้ามนะครับผมข้ามนะ <laughs> ผมข้ามไปก่อนมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับอ่ะแล้วมันจะมีด่านสู้ มันจะมีด่านสู้ตามทางนะครับซึ่งสามารถเอาจริงถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะไม่ได้ยากอะไรมากผมจัดด่านสู้ด่านสู้มันมันค่อนข้างง่ายแต่ว่าเออมันจะมีแอชลี่ให้เรายืมฟรีนะครับมันจะมีแอชลี่ให้เรายืมฟรีนะครับในแอชลี่จะมี stat หลังๆตัวละครที่ให้ยืมอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะตัวทดลองเนี่ยเห็นไหมอ่ะ damage สองพันสี่ cri damage ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครมีแอชลี่อยู่แล้วก็จะง่ายๆหน่อยนะอ่ะผมมีแอชลี่อยู่แล้วใช่ไหมผมก็เอาแอชลี่เข้ามาในทีมเลยนะปรับ rune แป๊บ rune แอชลี่นี่คือผมอัดโจมแน่นๆน่ะ <laughs> โจมบวกหลังสี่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 อ่ะมาแบบแน่นๆเลยนะผมแน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวถามตอบเดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออัดวิดีโอก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับอ่ะผมเอาใครมาลงดีวะ ดูกันนะเอาคาร่ามาเบเบดาเลียเฮ้ยผมใช้ดาเลียอยู่เปล่าวะ ดาเลีย rune อ่ะผมปรับ rune นิดนึงผมเพิ่งเอาตัวละครไปลงไปฟาร์มดินแดนรกร้างมานะครับ rune ก็เลยเละเทะหน่อยคือเอาตรงๆช่วงเนี้ยดินแดนรกร้างอ่ะเวลาไปฟาร์มนู่นนี่จัด rune โคตรปวดหัวเลยคือใช้เวลาในการฟาร์มเยอะมากเวลาหมายถึงว่าแบบว่ามันใช้เวลาเยอะในการที่จะมานั่งจัด rune ในแต่ละรอบเนอะใช่ไหม <laughs> มันกินเวลาจัดๆอ่ะทุกคนกินเวลากินกินกินแบบกินจัดๆนะครับเออก็จะมีความแบบลำๆนิดนึงอ่ะเออลำๆนิดนึงนะครับกินเวลาเยอะเกินบางทีจัดลงจัด rune นะครับกว่าจะจัดเสร็จปุ๊บโอ้โหนะเวลาที่หายไปอย่างรวดเร็วนะครับโอเคผมใช้ลีด ลีดแอดลี่เรียกกันเอา damage เนาะเออเอา damage นะครับแล้วก็หาตัว speed jump มีสองตัวและ speed jump สองตัวแล้วก็ผมชอบใส่ทิกิค้างๆไว้นะเออผมชอบใส่ทิกิค้างๆไว้นะครับอ่ะผมเอา rune ทิกิกลับมาก่อน ทิกิทิกิทิกิอ่ะเอา rune กลับมาก่อนไปใช้ใส่ไปฟาร์มดินแดนโลกล้างมาอย่างที่บอกนะครับเออแล้วก็อยากจะบอกว่าใครที่ไปฟาร์มเออเขาเรียกไงไปฟาร์มไอตัวของไอ้ดินแดนโลกล้างมาอะไรพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ดินแดนโลกล้างพูดผิดไป ไปไปฟาร์มฟาร์มอยู่
I know a bad deal when I see
แล้ว อย่าลืมว่าระบบ Resonance อ่ะมันปรับใหม่นะทุกคนคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม damage มัน drop คือเปอร์เซ็นต์ของไอ้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของตัว Resonance อ่ะมันได้ stat น้อยลงแต่ว่ามันเลื้อยไปอัพไอ้พวกต่างๆเหล่านี้นะครับ
I know a bad deal when I see one.
ได้เยอะขึ้นมันเหมือน เป็นค่าเอ่อเขาเรียกว่าไงขอเรียกว่า perk แล้วกันเรียกว่า perk ก็ได้เรียกเรียกเรียกอัพพลังแฝงก็ได้ต่างๆแล้วแต่คนแล้วกันแต่ในเกมเนี้ยมันเรียก Resonance นะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะมีเจาะแยกหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมีหลังจากนี้ใคร ที่ดูไลฟ์อยู่ก็รอได้
I know a bad deal when I see one.
เลยนะครับรอ ได้เลย นะครับอ่ะผมก็เอาทีมนี้มาฟาร์มแล้วก็ไม่มีอะไรมากด่านอีเวนต์ก็ทั่วๆไปก็คือลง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 ตีตีไปลงลงตีตีไปนะครับแต่ส่วนใหญ่มอนจะไวกว่าเรานะเห็นไหม <laughs> ส่วนใหญ่มอนจะไวกว่าเราประมาณนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะสวัสดีคุณฮอลลี่ด้วยนะครับผมสวัสดีฮอลลี่นะครับมีแอดลี่อยู่แล้วนะเป็นแอดลี่นะครับใช่ใช่ใช่นะครับคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ว่าอีเวนต์นี้เราควรเราควรจะอัพใครนะครับควรจะอัพใครไม่หลับไม่นอน <laughs> พรุ่งนี้ภาคบ่ายสามผมภาคคู่สองด้วยภาคเย็นด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆมีคิวภาคสองแมตช์แต่ว่า พี เอส จี มีคนติดโควิด <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าตารางเลื่อนหมดเลยผมก็เลยภาคเหลืออยู่แมตช์เดียวแมตช์เดียวนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่ะยังนับเป็นพรุ่งนี้อยู่นะเออยังนับเป็นพรุ่งนี้อยู่นะครับ คือต้องบอกว่าใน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 การเล่นอีเวนต์เนี้ย ไอ้ Mystery Trader หรือว่าพ่อค้าลึกลับในเกมเนี้ยที่มันโผล่มาให้แลกเนี่ยมันดูจะไม่ตายตัวนะเออบางทีอย่างอย่าง patch ก่อนๆเนี่ยก็ให้ไป re rune ใช่ไหมเออไป re rune ทิ้งนะครับก็ ใน patch เนี้ยมันจะเลือกตัวเรโซได้ฟรีนะครับผมอ่ะแต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยทุกคนผมคงไม่ได้มาเจาะอะไรมากนะผมไต่ไปเลยก็ได้คือมันไม่มีอะไรมากมันด่านต่อสู้ธรรมดาธรรมดานะนะครับอย่างที่บอกคือเนื้อเรื่องเราก็จะข้ามๆไปทุกคนอยากไปรู้เนื้อเรื่องก็อ่านๆเอาเองนะครับตรงนี้เป็นด่านป้ายยาเอาตรงอันนี้มันคือด่านด่านป้ายยาเว้ยทุกคนมันคือด่านป้ายยาแบบให้ทุกคนเห็นความสวยงามของแอชลีย์ไง เออมาป้ายยามาป้ายยาเออตัวละครแบบว่าอุ้ยเอฟเฟกต์สวยจังเลยอะไรเงี้ยเออเห็นว่าสวยปุ๊บโดนป้ายปุ๊บรูดชักบัตรเครดิตเลยครับผม <laughs> พลังแฝงมี Curse of Death ไหมเดี๋ยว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  คนละเกมแล้วเออคนละเกมแล้วนะครับ อ่ะก็ไต่ไต่ไปตรงนี้มันเนื้อเรื่องนะครับชิวๆดีไปง่ายๆนะครับผม หอคอยป้ายยาหนักกว่าป้ายหนักจริงนะครับ <laughs> ป้ายหนักจริงหอคอยที่ตัวเพลินเลยนะไอหอคอยการกำเนิดใหม่เนี่ยคือเพลินจัดเลยนะครับด่านสุดท้ายได้นี่ด้วยนะได้ เอส เอส เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับผมระหว่างทางก็จะมีหมึกม่วงอ่ะมีแผ่นเสียงขึ้นศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดบลาบลาบลาซึ่งตรงเนี้ยคงไม่ได้เจาะมากนะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีอะไรด่านในเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยถามว่าจะจัดทีมยังไงดีจริงๆเผื่อมือใหม่ก็ได้นะคือต้องบอกว่าเรื่องของการจัดทีมเนี่ยส่วนใหญ่มอนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับได้ตามตัวละครของเราแต่มอนปกติส่วนใหญ่มันจะไวกว่าเราซะส่วนใหญ่อะ <laughs> เท่าที่ผมดูนะคือมันจะมีบางด่านเท่านั้นแหละที่แบบ speed หนึ่งร้อยเก้าสิบยังจะโผล่แทรกออกมาได้ก่อนอะไรเงี้ยอย่างด่านเมื่อกี้ก็จะยากๆหน่อยมาเลือกระดับได้ก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของเรานะครับผมอืม แอดลี่ออกแบบมานึกว่าตัว shimmer คือไอตัวสะพานบีฟอร์ดอ่ะมันเป็นเอฟเฟกต์นี้อยู่แล้วไงแต่แต่เข้าใจคนที่รู้สึกแบบนั้นนะเพราะมันมันมาแบบลุ้งจัดเลยใช่ป่ะมาแบบขาวขาวลุ้งอะไรเงี้ยเออก็มีความรู้สึกแบบนั้นได้ก็เข้าใจอยู่นะครับเออแต่ว่าผมว่าเขาออกแบบมาเพื่อๆแหละเออออกแบบมาเพื่อๆแหละนะครับอืมอาจจะไปอาจจะเป็น shimmer จริงๆก็ได้ใครจะไปรู้นะครับอืม แต่ <laughs> มันพาไปจริงแต่พวกเอฟเฟกต์สะพานบีฟอร์ดอ่ะเออมันมันมันก็มา way นี้กันอยู่แล้วไง คุยคุยข้าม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 แต่ผมยังไม่ได้ดูผมจะไม่ได้ดูเดี๋ยวไป spoil คนดูคนอื่นนะครับอ่ะทำเสร็จปุ๊บก็ได้อ่า เอส เอ็ม ฟรีนะครับอ่ะสองโลนะครับเขาก็แจกเรื่อยว่าเพราะก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นเอ่อแจกเป็นตั๋วทองใช่ไหมแต่ตั๋วโกเรคคอร์ดอะไรเงี้ยนะครับเออเนี่ยแจกเป็น เอส เอ็ม เลยนะค่อนข้างดีเลยนะครับดีเขาแจกเรื่อยๆแหละนะครับอ่ะแต่ทีนี้ คำถามใหญ่ <laughs> ไอคลิปนี้มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละนะครับว่าแล้วเราจะเลือก Resonator ตัวอะไรดีนะครับเรามีสิทธิ์ในการเลือก Resonator ตัวละครระดับ Epic สองครั้งนะครับและ Resonator ระดับ Legend หนึ่งครั้งนะครับทีนี้ถามว่าเลือกอะไรก่อนดีนะครับอย่างแรกเลยคือต้องเข้าใจกันว่าตัวละครธรรมดากับตัวละคร Shimmer มันต่างกันยังไงนะครับตัวละครในเกมนี้มีธาตุทั้งหมดสี่ธาตุด้วยกันนะครับมี Flow Inferno Wind และก็ Shimmer ถูกไหมธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงมืดนะคนภาษาเกมกาชาเรียกแสงมืดหรือว่าในเกมนี้เรียกว่า Shimmer นะครับทีนี้เนี่ย ถามว่า วิธีการเลือกตัวอะไรดี แต่ละคนเนี่ยมีตัวละครใน ไอ ดี ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันวันนี้ผมไม่ได้มาบอกว่าคุณควรจะไป Resonator ตัวไหนแต่มันจะขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของคุณนะครับอ่ะผมลองกดจิ้มดูนะอ่ะตัวเนี้ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเราอยากจะ Resonator ตัวไหนหนึ่งตัวละครนะครับถามว่า patch นี้ Resonator patch หน้าจะมีให้อัพแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเขาอาจจะมีการเปลี่ยนของแจกให้คนเล่นไปเรื่อยที่ใน patch เนี้ยเขาเอา Resonator ให้ฟรีเพราะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนระบบ Resonator ใหม่ยกเครื่องนะครับดังนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบเออเพื่อเป็นการที่จะแบบว่าเออปรับนู่นปรับนี่มาก็เอาของฟรีไปนะครับเอาของฟรีไปอุดปากเลยเนาะ <laughs> นะครับแต่มันดีนะแต่มันดีนะแต่มันดีนะวิธีคิดง่ายๆเลยคืออย่างแรกนะครับคือ เราใช้ตัวละครที่ ใส่ให้แล้วเราใช้บ่อยนะครับใช้บ่อยแล้วใช้กว้างๆใครที่ไม่เคยดูคลิปช่องผมไปดูได้ <laughs> สำหรับ Esper ที่ดูจะใช้บ่อยตัวละครที่ดูจะเก่งๆอะไรเงี้ยนะครับผมอย่างสำหรับผมเองเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นช่วงต้นๆเนี่ยนะครับอาจจะผมย้อนไปดูหน้าจอ Esper แล้วกันนะครับจะได้บอกถูกๆว่ามันมาเป็นตัวละครแบบไหนที่เราควรจะ Resonator นะครับคือผมเป็นผมอะผมจะมองตัวละครที่ผมใช้เยอะที่สุดใน ไอ ดี ก่อนนะครับว่าจะมาเป็นตัวละครอะไรนะครับอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะไปรีโซนาจาสำหรับผมเออถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่มีตัวละครให้ไปใช้จริงผมจะเน้น priority หรือว่ามองไปที่ตัวของตัวทำ damage ก่อนผมมองว่าตัวทำ damage เนี่ยสำคัญเสมอซะส่วนใหญ่นะครับตัวทำ damage ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามที่มันทำ damage ให้ ไอ ดี คุณและมันเก่งขึ้นได้อะมันจะค่อนข้างเห็นผลได้ชัดเจนนะทุกคนนะคือง่ายๆว่าตัว ดี พี เอส ตัวที่หมายที่มัน damage แรงๆนะครับแล้วเราใช้บ่อยคือโอเคนะครับถ้าเรายกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะตัวที่มันแบบโอเคโอเคนะที่แบบไปโยนแล้วก็ยัดแล้วก็ใช้ได้อะไรเงี้ยอ่ะอย่างนาจาก็ใช้ได้ซุสนี่แน่นอนซุสนี่แน่นอนแน่นอนเลยนะครับคือใครมีซุสก็ยัดซุสไปเลยแหละเชื่อผม <laughs> ซุสมันตัว bug ซุสซุสมันตัวเก่งมากแล้วมันใช้ได้หลายที่เรามองตัว damage ที่ใช้งานได้หลากหลายพื้นที่อันนี้คือจุดโฟกัสสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับตัว damage ที่ลงได้หลายที่นะครับถ้าถ้าอย่างซันถ้าจะแนะนำนะนะครับนาจาลงได้ถ้ามือใหม่นาจาลงได้มีซุดลงซุดแต่ถ้าไม่มีซุดก็ไปมองที่ตัวอื่นนะครับอ่ะมีนาจา มีซุสโอเคนะครับไปตัว damage ก่อนนะเอามองที่ตัว damage ก่อนนะครับอ่าซุดนาจานะครับเอ่อโซล่าไม่ค่อยแนะนำโอฟิเลียอาจจะลงได้เอ่อแอชลี่อาจจะลงได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ไอตัวทำ damage อย่างน้อยคือได้ stat แล้วแล้วไอ Resonator ที่สามารถอัปเกรดได้อะมันไปอัพ เสริม damage ให้ตัวละครเราได้ค่อนข้างที่จะเห็นผลประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าตัวละครในเกมเนี้ย มันมี buff มี nerf เออเหมือนที่เหมือนที่เฮียบอสบอกในแชทแต่นี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะบางคนแบบไปลงซุดแล้วมันจะ nerf หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันไม่มีใครตอบได้ว่าซุดมันจะโดน nerf หรือเปล่าถูกปะอันนี้ก็ไม่รู้มาแล้วแต่คนเกมเนี้ยมันมี buff มี nerf แต่ส่วนตัวมองแล้วว่าถ้าเรามองตัวละครที่ใช้บ่อยๆแล้ว ยังไงมันก็ดี แล้วผมมองในเกมเนี้ยส่วนใหญ่ nerf ตัวละครอ่ะมันจะ nerf แบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่ มันจะเปลี่ยนจากโกงเป็นเก่งอ่ะเอออย่างคาร่าก็คือก่อนหน้านี้คือโกงนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นเก่งนะครับอย่างตัวของซุสตอนเนี้ยอย่างผมมองว่าตอนนี้มันเก่งมากนะครับตอนนี้มันเก่งมากแต่ถ้ามันโดน nerf จริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังเก่งของมันอยู่ดีอ่ะสักทางหนึ่งอ่ะนะครับผมก็เลยมองว่าอ่ะโอเคเรามองตัวละครที่ใช้งานได้กว้างและหลากหลายและเป็นตัว damage ก่อนนะครับอ่ะถ้าพูดถึงตัวสี่ดาวถ้าส่วนดาวที่เป็นตัว damage ที่ผมแนะนำนะอ่ะถ้าใครไม่มีเจียงม่านและเอ้ยถ้าใครมีเจียงม่านแล้วก็อัพเจียงม่านได้เจียงม่านดีหลูอี้ดีแต่อยากแนะนำแซนเดอร์ก่อนใครมีแซนเดอร์ถ้าเป็นมือใหม่ถ้าไปเอไปเลโซตัวสี่ดาวอ่ะ แล้วมีแซนเดอร์อยู่หนึ่งตัวเนี่ยผมมองว่าเอาแซนเดอร์อ่ะแซนเดอร์โคอี้เนี่ยนะครับอัพก่อนคุ้มนะครับหลินเซียวก็ได้นะครับตัวทำ damage เนี่ยมีตัว debuff ต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับหรือไอตัวของหลินเซียวเนี่ยเสือขาวก็โอเคนะครับนอกนั้นเนี่ยอาหลีกวงก็อาจจะใช้ได้แต่ผมมองว่าตัวที่มันใช้ได้กว้างมันจะโอเคสุดเว้ยคือแซนเดอร์กับโคอี้อ่ะผมอยากจะเน้นไอ้สองสองตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันที่มันดูจะใช้ง่ายๆนะครับที่เป็นตัว damage นะอันนี้เป็นตัว damage ที่มันใช้ง่ายๆแล้วก็กว้างนะครับแซนเดอร์โคอี้หลินเซียวสามตัวเนี้ยที่ผมว่าโอเคนะครับผมที่ว่าว่าโอเคนะครับที่เป็นตัว damage นะนะครับผมส่วน ตัวอื่นๆนะครับตัวอื่นๆอันเนี้ย คำตอบมันจะกว้างมากกว้างแบบกว้างจัดเลยถ้าผมมองเนี่ยอะถ้าไม่ใช่ตัว damage แล้วนะเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยอะอย่างที่คุ้มๆอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาจริงตัว damage เนี่ยจะมีไฮไฮอีกตัวหนึ่งที่ใช้พลังแฝงค่อนข้างคุ้มนะครับไอ Resonance เนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันไฮก็อาจจะลงลงได้เหมือนกันนะเพราะว่าไฮม่วงเยอะๆเรโซเยอะๆเนี่ยโคตรเก่ง <laughs> โคตรมะเร็งนะครับโคตรมะเร็งนะครับก็ถือว่าไฮมันก็โอเคนะถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วแต่อันนี้ที่บอกก่อนนะเนี่ยคือเป็นของมือใหม่นะของมือใหม่ที่ก็ไปทำตัว damage ก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ตัว damage ล่ะจะทำอะไรดีแล้วรู้สึกใช้งานแล้วคุ้มแล้วกว้างๆในความคิดผมนะอ่ะถ้าให้ผมไล่ทีละตัวนะแต่แบบคุ้มๆนะ ชิมเมอร์เดี๋ยวขอทิ้งไว้สุดท้ายชิมเมอร์มันคุ้มกว่าตัวอื่นอยู่แล้วเพราะมันได้ยากนะครับแต่เอาตัวที่ผมว่ามันใช้ได้กว้างๆแล้วคุ้มก่อนนะครับอย่างผมมองนะอ่ะไล่ไปเลยนะครับตัวที่ไม่ใช่ตัว damage หลักๆนะอ่ะทิกิเงี้ยโอเคใช้ได้หลายที่ทิกิลงหอได้ลง cube ได้ พี วี พี ได้ พี วี อี ได้กิจกรรมได้ทิกิเป็นตัวละครที่ใช้ได้กว้างตัวหนึ่งนะครับที่คุ้มเหมือนกันในการลงนะครับผมอ่ะต่อมา จะเป็นตัวของออลลี่นะครับออลลี่ตอนนี้ใช้ได้กว้างมากนะครับออลลี่จะมีเอ่อไปลงโคโนสนะครับไปลงฟับเนียระดับสูงจะต้องใช้ออลลี่โดยเฉพาะโคโนสเนี่ยมีออลลี่จะสบายมากแล้วออลลี่รีโซเยอะมาก็จะโอเคเหมือนกันออลลี่ใช้ได้ใน พี วี พี ในทุกๆโหมดเลย สาม วี สาม สี่ วี สี่ ห้า วี ห้า ออลลี่เก่งหมดนะครับถือว่าคุ้มค่ามามากๆเหมือนกันนะครับชิมเมอร์ค้างไว้นะชิมเมอร์ค้างไว้นะชิมเมอร์ค้างไว้ต้องเอาไว้สุดท้ายนะครับอ่ะคาร่าเนี่ยอ่ะหลายคน concern เหมือนกันว่าเอ๊ะอัพดาวม่วงมันจะยังดีอยู่ไหมผมมองว่าคาร่ายังเป็นตัวละครที่ลงทุนแล้วคุ้มค่าอยู่นะครับถ้าเกิดต้องการทำให้ตัว sup เก่งๆนะครับแบบ ไอ ดี ตัวอื่นดาวม่วงเยอะแล้วอะไรเงี้ยอ่ะไปลงคาร่าก็โอเคนะไปลงคาร่าก็โอเคอาร์เมดอย่างเงี้ยโอเค นะครับไปลงดาวม่วงใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าตัว damage เรา rune ดีอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วไม่ต้องการเรโซไปลงตัว support ก็ได้นะครับไปลงตัว support ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับส่วนถ้าเป็นตัวสี่ดาวถ้าเป็น support หรือว่าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว damage นะอาร์เซนาดเอ้ยขอ shimmer ไว้ไว้ทิ้งท้าย shimmer ขอไว้สุดท้ายนะครับ shimmer ขอไว้สุดท้าย ตัวถ้าเป็นตัวอื่นๆนะครับถ้าผมมองมองขอหรือเหิงเว่อะไรเงี้ยอ่ะก็โอเคพี่เหิงเหิงเว่กระต่ายก็ดีเหมือนกันนะครับเหิงเว่โอเคนะครับเหิงเว่โอเคนะครับผมขอเลื่อนๆดูหน่อยนะอ่ะหลงเมียนโอเคนะครับเอาไปลงได้หลงเมียนนะครับแต่ไอตัวที่มันฟาร์มได้อะแบบดาเลียเอ้ยไม่ใช่เออแบบดาเลียนะไม่ต้องไม่ต้องลงนะเสียดายไปเฝ้าแชทเอาแล้วกันเออนะครับดาวม่วงไปเฝ้าแชทเถอะเอาจริงๆเสียดายนะครับเออนะครับก็มีหลงเมียนเนี่ยโอเคนะครับที่จะไปอัพนะครับนอกนั้นก็ดูรู้สึกเฉยๆนะอาหลีกวงอาจจะอัพได้ถ้าใครชอบนะครับก็สามารถไปอัพหลีกวงได้มันอัพได้สองรอบนะครับทีนี้ มาพูดถึง shimmer มาพูดถึง shimmer นะครับคือต้องบอกว่าเอ่อ shimmer เองเนี่ยมันอัพแล้วมันจะคุ้มกว่าชาวบ้านนิดนึงเพราะว่าอัตราการได้รับมันได้ยาก มันได้ยากทุกคนนะครับทีนี้เนี่ยอัพ shimmer มันจะมีความคุ้มของมันตรงที่ว่าพอมันได้ยากเสร็จปุ๊บเราเหมือนแบบเราจะปั่นดาวม่วงได้ไวอ่ะนะครับถ้าพวก shimmer ที่แบบดีๆเลยอ่ะดาวดาวดาวม่วงขึ้นมาแล้วเด่นๆเลยเนี่ยนะครับอ่ะผมไล่ก่อนนะตัวนี้มันหายากไอตัวห้าดาวเนี่ย shimmer อัพไปดีอยู่แล้วอายูนาสอย่างเงี้ยเซซิเลียใครมีนะเจียงจิวหลีเนี่ยนะครับเออลงลงไปเหอะ <laughs> จริงๆไอตัวเนี้ยลงลงไปเหอะนะครับสามตัวเนี้ยเซซิเลียยูนาสเจียงจิวหลีแต่ตัวไหนที่ดีเนี่ยมันตอบยากเพราะไอดีแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแต่แต่ว่าถ้าเอาคุ้มอะ shimmer ยังไงก็คุ้มที่สุดแหละนะครับลงไปอัพ shimmer คุ้มสุดนะครับส่วนตัวสี่ดาวนะครับที่เป็น shimmer นะครับอ่ะอาเซนาดอาเซนาดนี่เก่งมากๆนะทุกคนอาเซนาดเนี่ยใช้ได้หลายที่มากนะครับ พี วี อี ลงหอนะครับเอาไปลงดินแดนโลกล้างนะครับไป พี พี ไป พี วี อี นะครับเก่งหมดเลยนะครับอาเซนาดเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งถ้าเกิดจะลงทุนไปหาตัว sup แล้วอัพดาวม่วงนะครับผมต่อมานะครับตัวอื่นแคทเธอรีนไม่ค่อยแนะนำนะครับมีหลินเซียวที่บอกไปแล้วนะหลินเซียวก็โอเคนะถ้าอยากใครอยากได้แพนโดร่าเอ่อแพนโดร่าอาจจะดีก็ได้นะเอาจริงแพนโดร่าเป็นตัวละครที่ใช้แบบพูดตรงๆนะแบบสากกระเบือยันเรือรบอะนึกออกปะ นะครับ <laughs> มันมันเยอะมากอะมันเยอะมากอะอันนี้โซโร่าหรือว่าแพนโดร่าเนี่ยมันใช้ได้หลายที่มากใครจะอยากลงกับแพนโดร่าก็ได้นะครับเป็นตัวละครที่ลงแล้วคุ้มนะครับอย่างอลิสสำหรับผมเองเนี่ยลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับคืออย่างที่บอกโฟกัสไว้แต่ถ้าใครชอบก็ได้แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอลิสเป็นตัวละครที่มีดาวม่วงก็ดีไม่มีก็ได้อะ <laughs> เฉยๆอะมันดูแบบไม่ได้ effective อะไรขนาดนั้นนะครับผมเทเลอร์ ถ้าใครชอบ พี วี พี กดได้นะเทเลอร์มัน พี วี พี โคตรโหดเลยทีม speed อะเทเลอร์โหดมากนะครับนิโคใช้ยากนะครับนิโคกับลอร่าทั้งคู่พอๆกันคือใช้ยากนะครับถ้าเกิดว่าจะมาอัพตรงนี้นะครับก็อาจจะต้องคิดดูดีๆนิดนึงถ้าเป็นสองตัวนี้นะครับผมจงหนานลองเล่นมาแล้ว จงหนานค่อนข้างเก่งเลยจงหนานค่อนข้างเก่งเลยนะแต่ทีนี้จงหนานเนี่ยยังแน่นอนว่าอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าใช้บ่อยแล้วต้องมาดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยการไปอัพตัวของเรโซมันจะคุ้มไหมมากน้อยแค่ไหนกับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมเออนะเซียชูอี้ พูดไปแล้วเอ้ยเซียชูอี้เหรอนะอ่าเต่าดำได้ไหมครับเซียชูอี้คือเต่าก็ได้นะถ้าชอบ พี พี อะครับอ่าเต่าผมว่าตัวตัวเต่าดำก็โอเคนะถ้าเหมือนตัวที่ไม่ใช่ shimmer นะเออเต่าดำก็โอเคแต่ส่วนตัวแล้วอ่ะมือใหม่ผมอยากให้โฟกัสที่สองตัวคือโคอี้กับแซนเดอร์แบบเป็น main เลย main main เลยอ่ะแบบไม่ค่อยอยากจะให้เลื้อยไปอัพตัวอื่นถ้าเป็นคนที่แบบตัวละครไม่เยอะแล้วมีสองตัวนี้แซนเดอร์หรือโคอี้อ่ะเอาไอ้สองตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันใช้ได้กว้างมากถ้าเป็นตัวสี่ดาวอะนะเอออยากให้โฟกัสที่สองตัวนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่แบบระดับอีกอีกอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะผมว่าเขาน่าจะคิดเองได้ประมาณหนึ่งแล้วว่าเอ้ยตัวละครมันมาเป็น way ไหนแล้วมันจะคุ้มอ่ะนะนะครับผมอืมมันน่าจะประมาณนี้นะมีคนถามเซซิเลียเก่งเหรอครับด้วยความเป็น shimmer แล้วเซซิเลียพอมันไปอยู่ใน rank สูงๆมัน พี พี อะครับคือถ้าใครชอบ พี พี จะกดเซซิเลียก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าเซซิเลียมันก็ได้ยากแล้วเอาตรงๆว่าเซซิเลียมันใช้ stat เลือดโคตรคุ้ม stat เลือดเพราะเลือด base เลือดมันสูงครับแล้วก็พอไปอัพเรโซอ่ะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันในไกด์ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวต้องมานั่งดูความเหมาะสมของ Resonator ของแต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป Resonator เพิ่มนะครับผมหลักๆประมาณนี้แหละนะครับแต่ทีนี้ผมกดเลยแล้วกัน <laughs> ผมก็คำอยู่ผมก็นั่งคิดนอนคิดอยู่ว่าผมจะกดอะไรดีเหมือนกันแหละนะครับทุกคนเอาจริงๆ <laughs> ผมก็นั่งคิดนอนคิดเหมือนกันไม่ใช่ไม่คิดนะครับเอ๊ะกดอะไรดีวะ เออกดอะไรดีวะนะครับเออผมบ้านกลางมี rune อยู่สามารถทำโคอี้ดุก โคอี้ดุกดุกคือตัวอะไรอะครับคนของจริงดุกคือตัวอะไรฮะ อ่ะคือโคอี้ก็โอเคนะเออโคอี้โคอี้ไปรีโซโคอี้ก็คือโอเคอยู่แล้วนะครับมันตัวมันใช้คุ้มอยู่แล้วโคอี้อะนะครับโอเคอยู่นะครับโคอี้แซนเดอร์ผมว่ายังไงเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเอออัพอัพไปยังไงคุ้มอะนะครับแต่ผมอะ <laughs> เอาตรงว่า <laughs> ผมว่าลังเลมากเหมือนกันไอเรโซตัวเนี้ยผมลังเลเหมือนกันผมในใจผมอยากปั่นอาเซนาให้ไปแบบมูลเลยเออเอาแบบมูลหมายถึงดรูใช่ไหมอ่าดรูคือบ้านกลางพอมี rune พอทำดรูได้ไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Resonance ใช่ไหมคือเดี๋ยวถ้าเป็น คิว เอ เดี๋ยวผมไว้ตอบให้ทีหลังเนาะนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ทีหลังเดี๋ยวคลิปแม่งยาว <laughs> ใช่เดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยวคลิปมันยาวคือดูทำได้เลยนะโคอี้ดูทำได้แต่ว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรโซเพราะว่าดูมันเอามาเรโซไม่ได้ในในหน้าจอนี้นะครับเออ เอาตัวคิดหนักอยู่นะ <laughs> กดเลยแล้วกัน กดเลยแล้วกันอาเซนาหกดาวม่วงไป <laughs> คือผมบอกว่าอาเซนามันใช้เยอะเว้ยทุกคน
The plants told me some funny stories.
มันเป็นตัวละครที่ใช้เยอะอะ เออใช้ เยอะอะแล้ว cooldown ปั่นได้เรื่อยๆอะผมกดอาเซนา
Wanna hear?
<laughs> <laughs> ผมกดอาเซนาดไปนะครับเออเลโซดาเลียฟาบิสกาเบรียลอย่าอย่ามาปั่น พาราเทพปั่นเหรอปั่นเดี๋ยวตีเลยนะครับผมอ่ะเมื่อกี้ผมกด หมายว่ามันกดตัวซ้ำไม่ได้ใช่ไหมมันกดได้ตัวเดียวเออกดได้ตัวเดียว อีกตัวหนึ่งเหรอ <laughs> ผมนึกว่ามันจะกดซ้ำได้เนี่ยเออกดได้ตัวเดียวอ่ะ โอ้ยากแล้วยากเลยดิอีกตัวนึงอะไรดีวะ เอออะไรดีวะตัวนึงคิดหนักเลยแต่ผมอะชอบชอบไอ้นี่มากเว้ยผมชอบไอ้ตัวของหลีกวงหลีกวงมากๆหลีกวงตอนนี้สามม่วง แต่มันไม่ใช่ shimmer ดิ <laughs> มันไม่ได้ shimmer ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปขอขอขอไปดูนิดนึงขอไปดูนิดนึงมันมีตัวหนึ่งที่ผมอยากได้อยู่คือจงหนานนั่นแหละผมชอบจงหนานเล่นแล้วสนุกดีนะครับจงหนานแป๊บนึงนะไปดูรีโซ ไปดูรีโซฝั่งบนแป๊บ
Protecting the people is my primary duty.
ดูฟีโดรีโซฝั่งบน คือรีโซฝั่งบนของจงหนานมัน มันไม่ได้มีเรื่อง ซี ซี เท่าไหร่อ่ะเออไม่ได้ช่วยเรื่อง ซี ซี ขนาดนั้น อืมมันมีแต่ข้างบนมันก็มีแต่ damage อ่ะข้างบนส่วนใหญ่มันมี
Take it easy.
มี damage แล้ว
Just relax for now.
ก็ damage ชนะธาตุบ้าง damage แรงบ้างเพื่อนตายเพิ่ม damage คิเออก็เลยรู้สึกว่าข้างบนก็มันรู้สึกเฉยๆอ่ะฝั่งซ้ายน่าจะดีอ่ะจงหนานมาลงมาลงฝั่งนี้ก็น่าจะดีตอน skill cooldown ความเร็วเพิ่มปั่น speed ไปอีกแล้วก็ ศัตรูตัวละครแต่ตัวที่มีชีวิตรอดจะ
Take it easy. Just relax for now.
เพิ่มแม่นยำบวก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยผมว่าจงหนานก็โอเคนะเพราะปั่น speed มันจะวิ่งวิ่งแบบวิ่งไวยับยับอ่ะเออวิ่งไวยับยับนะครับผมอืมนะครับ ครับเอาตัวที่ลงที่ใช้บ่อยๆไหมอ่ะใช่ใช่ใช่โซชนใช่เราพูดไปแล้ว <laughs> น่าจะเพิ่งมาน่าจะเพิ่งมานะคือผมอะใช้ถามว่าตัวไหนใช้บ่อยผมใช้หมดทุกตัวครับผมมีแทบทุกตัวในเกมแล้วนะครับผมมีเกือบครบละ ทีนี้ โอเค ผมว่าผมกด <laughs> ผมกดพี่จงเล่น ผมกดพี่จงนะเออผมกดพี่จงไปละเออกดไปแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังทำอะไรกับมันไม่ได้หรอก
Protecting the people is my primary duty.
เออเพราะตอน นี้มันแค่แค่หนึ่งดาวม่วงเดียวมันยังยังไม่มีแต้มนะครับเออผมผมกดจงหนานแล้วกันเออผมชอบเล่นเล่นแล้วสนุกคือจริงๆมันไม่ซับซ้อนอะไรบ้างนะคือเล่นอัพตัวที่เราอวยมันก็ง่ายดี <laughs> นึกออกไหมเออเล่นอะไรที่เราแบบเอ้ยเราชอบเราอวยแล้วก็กดนะครับผมว่าง่ายนะครับอันนั้นง่ายดี แต่อันเนี้ย ผมอะ อยาก อยากได้นามบัตรอาเมด <laughs> ผมอยากได้นามบัตรอาเมดไปแล้วก็ไทอีผมก็จะใกล้จะหกม่วงแล้วตอนนี้ผมคิดอยู่นามบัตร <laughs> อันนี้ไม่ไม่ได้เลือกตามเก่งไม่เก่งเลยเลือกตามนามบัตรสวยนะครับผมไปดูนามบัตร <laughs> ขอดูนามบัตรก่อนขอดูนามบัตรก่อนนามบัตร <laughs> นามบัตรไทอีไหนวะนามบัตรไทอีรูปปลามั้งนามบัตรไทอีน่าจะเป็นรูปปลา เออนะครับนามบัตรไทอีเป็นรูปปลาเออเลยเป็นรูปปลาส่วนของอาเมดมันจะเขียวๆหน่อยมั้งจะไม่ผิดอะอยู่ไหนวะอาเมด อาเมดเอออาเมดมันจะเขียวๆนะครับ ตามนามบัตรเวนคือมันมัน feeling แบบว่าเหลือได้ตัวหนึ่งก็ได้นามบัตรเลยไงแล้วนามบัตรหกหกดาวมันเท่นะครับแต่ถามว่ามันกินได้ไหมมันกินไม่ได้นะครับแต่ไอตัวพวกเนี้ยผมมองว่าหนึ่งคือมองตัวใช้บ่อยนะครับสองคือ shimmer หรือเปล่านะครับเอาเอาใช้บ่อยไว้เป็นตัว priority แรกหรือความสำคัญระดับหนึ่งเลยคือถ้าใช้บ่อยอ่ะหยิบก่อนกดก่อนเลยนะครับส่วนอันดับสองคือ shimmer ไหมนะครับเออถ้า shimmer ก็ก็คุ้มหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าเอาตัวใช้บ่อยคุ้มกว่าเออเอาตัวนี้ใช้บ่อยคุ้มกว่าจริงๆจริงๆเลยตัวไหนใช้บ่อยสองคือ shimmer หรือเปล่าสามคืออวยไหมนะครับ <laughs> ถ้าอวยก็กดกดไปเถอะเอาตรงๆนะถ้าอวยแบบชอบจริงๆก็กดกดไปเถอะนะครับเพราะยังไงก็ถือว่าได้ใช้คุ้มอยู่แล้วแต่สำหรับผมเองที่พี่จริงๆผมก็อยากได้ซุดนะ <laughs> แต่แต่ซุดก็กลัวแบบกลัวแบบคุณบอสที่บอกในในในแชทเหมือนกันนะไอ้เชี่ยมันจะ nerf เปล่าวะ <laughs> มันมีมันมีโอกาสที่ซุดมันจะโดน nerf อยู่นะขอดูนามบัตรซุดหน่อยนามบัตรซุดอยู่ไหนวะเนี่ยนะนามบัตรซุดไม่มีเหรอเนี่ยนะนามบัตรซุดอยู่ไหนวะโอ้หวัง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 เยอะนะหมายถึงแบบว่าโอ้โหพี่หวังนามบัตรซุดเลยเหรอวะเนี่ยโอ้ยนามบัตรซุดมันเท่อะทุกคน <laughs> เพื่อตู้ เอส เอ็ม ไม่เปลี่ยนตัวว่ามวยไม่ไกลครับเออเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับนามบัตรซุดมันก็เท่ว่ะแต่มันจะหวังไกลไหมวะพ่อหนุ่มเออจริงๆอะซุดมันคุ้มมากทุกคนเพราะว่าซุดมันถ้าเอาตามคุ้มอะผมไม่อยากกดซุดเว้ยอืมถ้าเอาตามคุ้มอะผมอยากกดไกอุสมากเพราะไกอุสแม่งเก่งจัดเก่งเกินอะเออเก่งแบบเก่งเกินอะนะครับแต่ตัวแบบตัวอื่นๆอะอาร์เมดก็อยู่ในหัวเหมือนว่าอาร์เมดใช้ได้หลายที่ พี พี ได้ พี วี อี ได้เออคิดอยู่นะครับอืมนะครับแต่ซุดมันใกล้ไก่อะทุกคนเนี่ยนามบัตรจินอยู่เหยา <laughs> นามบัตรจินอยู่เหยานะครับถ้าซุดอัพเลโซแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูเลโซข้างหน้าซุดก่อนแป๊บนึงนะเลโซซุดมันเป็น
These medals show you what I've done
ดูเลโซซุดแป๊บ เลโซซุด
and what I can do.
อ๋อเอ๊ะอ๋อผมอัพอยู่ข้างบนแล้วนี่หว่าถ้ากดมาปุ๊บได้แต้มถึงบอกไม่ได้ดิใช่ปะได้ปะวะเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋อได้ดิได้หนึ่ง node เลยนี่
You'll need my strength to protect the city's residents.
หว่าเพราะว่ามันเป็นตัว legendary ตัว legendary มันได้ได้ตัวหนึ่งต่อหนึ่ง node เลยเพราะว่ากดหกตัวก็ได้หก node อ่าใช่ใช่ใช่เมื่อโจมตีตัวเสียเปรียบ damage บวกสาม สามเปอร์เซ็นต์ของซุดมันก็ดูเยอะด้วยเมื่อแลก skill ที่เป็น skill พื้นฐาน damage พื้นฐานเพิ่มเพิ่มหกเปอร์เซ็นต์
You'll need my strength to protect the city's residents.
ยั่วยุเหลือเกินว่ะ <laughs> ผมว่าผมว่าผมรู้แล้วแหละผมว่าผมรู้แล้วแหละกดตัว bug แล้วกัน <laughs> คิดอย่างนี้เว้ยคือไอตัวนามบัตรอะเดี๋ยวแม่งก็มาเรื่อยๆ <laughs> แล้วถ้าไปเล่นให้มันไวแล้วมันได้ซ้ำขึ้นมาเดี๋ยวแม่งแห้ง เรียบร้อยนะ กดกดสุดแล้วทุกคน ตัวมัน
These medals show you what I've done
bug อะ ตัวแม่งเก่งอะแล้วใช้ stat โจมตีคุ้มด้วยเพราะว่ามันมีเพดานโจมตีเปอร์เซ็นต์มันมีเพดานโจมตีที่มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะมันคิดเพดานโจมตีโจมตีค่า
and what I can do.
stat โจมตีของซุด เออก็เลยโอเค โอเคนะครับเออเอา
You'll need my strength to protect the city's residents.
วันนี้แล้วกัน เอาวันนี้แล้วกัน อืม ไปนะครับ <laughs> มันถ้าโดน nerf มันอาจจะมีแบบ reset อะไรแต่ไม่รู้ว่ามันผมว่าเอาเอาตัวละครมาใช้คุ้มแล้วกัน นะครับประเด็นที่รีโซม่วงมันแสบอยู่ตรงที่ว่ามันเลือกตัวซ้ำไม่ได้ผมมองว่า
You'll need my strength to protect the city's residents.
มันฟรีมันก็โอเคอ่ะคือเขาคง เลือกตัวซ้ำไม่ได้คือเขากลัวแบบอยู่ๆก็ตัว shimmer หกม่วงมาเยอะมั้งอย่างเมื่อกี้เอาตรงว่าถ้ามัน เลือกได้
You'll need my
เลือกซ้ำได้อ่ะสมมติว่าถ้าเลือกซ้ำได้ของกดอาเซนาของอาเซนาห้าม่วงเลยนะ คือมันจะคุ้มเกินอ่ะเขาคงมองกันแบบให้มันกระจายกระจายกันหน่อยอ่ะไม่งั้นอาเซนาผมก็แบบ
The plants told me some funny stories.
เห็นป่ะอาเซนาผมก็ไปนู่นแล้วนะครับเออเหมือนแบบ ว่า
Want to hear?
เขากักกักไว้หน่อยอ่ะเออแล้วกักเหลือไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเก่งเกินเออกลัวเก่งเกินแหละนะครับอืม ก็ประมาณนี้นะวิธีคิดผมมองแค่ว่าหนึ่งตัวใช้บ่อยนะครับสองคือ shimmer หรือเปล่านะครับสามคืออวยไหมนะครับสาม step นะครับสาม step ตรงนี้นะครับลองเลือกดูนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่ามันจะบอกยากมากว่าเฮ้ยตัวละครไหนมันคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ ดี แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเออก็เลยมองว่า จุดพอใจของแต่ละคนน่ะคืออะไรที่เราชอบแล้วอะไรที่เหมาะกับเราแต่อย่างที่บอกถ้าเป็นมือใหม่พูดไปหมดแล้วเนอะก็คือเน้นตัว damage ไว้ก่อนนะครับตัวไหนทำ damage damage ไว้อะนะครับ up ไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะเรื่อง resonance กันนะครับในรอบหน้านะครับใครที่ฟังในไลฟ์อยู่ก็รอก่อนนะครับผมและตอนนี้ในคลิปนี้ก็หมดตรงนี้ก่อนนะกิจกรรมตรงนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับในไกด์ตรงนี้นะครับวิธีคิดนะครับแล้วมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ ไอ ดี ของคุณเองนะครับผมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรา หยุดไลฟ์หยุด record วิดีโอกันนะครับไลฟ์รอกันอยู่นะจะพูดไปไหนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย